เอ๊ะเจ้าของร้านเสื้อผ้าไปไสวะ เฮ้ย เฮ้ยบ่มีเจ้าของร้านเสื้อผ้า อย่างนี้มันต้องขโมยเงินซะหน่อยจะดีกว่าไหมอาจจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยหยุดก่อน ก่อนที่จะขโมยเงินทุกคนเบิ่งนั่น ป๊าดเสื้อผ้ามีแต่ตัวงามๆครับผม และบางตัวครับ รู้สึกว่าสิเป็นเสื้อสีเทานะโอ้ บ่แม่นเสื้อสีเทาครับทุกคนเน็ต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 ผมมันซ่าแต่ว่า เฮ้ย กระจกแน่นะวิทำไมไม่เห็นตัวเราในกระจกแล้วเนี่ย ชิบหายแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องมาสนใจ สิ่งที่เขาสนใจก็คือ เสื้อผ้าสวยสดงดงาม ดูสิทุกคน สีฟ้า สีส้มแล้วก็สีขาวดำโอ้โห สีขนาดนี้สีงานศพใช่ไหมเนี่ย สีขาวดำ อุ้ยทุกคนเป็นบรรยากาศที่แบบรู้สึกคุ้นเคยมากๆเลยนะ บรรยากาศที่แบบบ่มีคน แล้วก็รู้สึกวังเวงแปลกๆชอบกล แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็รู้สึกดี คงสิหนีบ่พ้นเรื่อง Dream Core Liminal Space และก็ Backroom เย้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยครับทุกคนเราอยู่กันใน map ของ Liminal Dream กันนะครับนะทุกคน ซึ่งใน map นี้ครับ เป็นการสำรวจอีกแล้วแหละทุกคนคงสิรู้จักแล้วแหละว่า Dream Core มันคืออหย่าง Backroom มันคืออหย่าง Liminal Space มันคืออหย่างผมก็สิบ่เกริ่นนะครับทุกคนเพราะว่ามันสิยืดยาว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปสำรวจภายในสถานที่ที่แปลกๆอย่างที่เรียกว่า Dream Core กันดีกว่านะทุกคนนะ แล้วก็ Liminal Space Backroom โดยใน map นี้ครับเขาก็จะให้เราสำรวจหลายห้องด้วยเช่นกันหนึ่งเลยก็คือห้องที่หนึ่งห้องที่สองอุ้ยทุกคนผุ่นมันยาวไปฮอดพุ่นอ่ะ เห็นบ่สุดยอดระหว่างทางครับผมใครที่หิวน้ำก็สามารถมากินตรงนี้ได้ แต่ว่าเปิดบ่ได้เลย อันนี้คืออะไรอะแฟลชเหรอโอ้ทุกคนเขาแถมแฟลชมาให้เราพร้อมสำหรับที่แบบ มองห้องไหนมันมืดๆนะทุกคนนะก็สามารถใช้แฟลชนี้ได้ แล้วตอนละอุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอะ เฮ้ยอย่านะเว้ย ตกใจอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มองสิ้นสุดทางเดินครับ ทุกคนรู้สึกว่าเขาสิบ่ให้เฮาไปครับทุกคนน่าจะคิดว่าแบบเหมือนอัปเดตนะทุกคนนะ รอการอัปเดตในอนาคตข้างหน้าเขาเขียนว่า Road Closed นะฮะ นี่เลย โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเข้าไปตะลุยใน เกมนี้กันดีกว่าครับทุกคน มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าสิมีเลเวลใด แล้วก็ความฝัน Dream Core แบบใดที่ชวนให้เรารู้สึกแปลกๆวังเวงกันดีกว่านะครับทุกคนนะสำหรับใครที่อยากเบิ่งคลิป ที่ผมเล่นเกม Dream Core หรือแบบพวกประมาณว่าแบบเนี้ยย้อนหลังก็สามารถไปเบิ่งในหมวดหมู่ที่ผมจัดไว้ให้แล้วได้นะครับทุกคน แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ เฮ้ย นายจะเข้าไปผจญภัย Dream Core อย่างนั้นเหรอ นายไม่กลัวบ้างเหรือ Dream Core นะ ไม่กลัวหรอกพี่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนุกดีออก มันน่าอยู่มากกว่า แน่นะวิ แน่สิวิ งั้นก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ส่วนฉันจะเต้นรออยู่ตรงนี้เองแล้วกันนะ เพราะว่าพี่เคยเข้าไปใน Dream Core มาหลายครั้งแล้วเบื่อนะ โอเค งั้นเต้นรอเลยนั่นแล้วกัน แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นห้องรับแขกนะทุกคนนะ ดูสิ มีตรงนี้ด้วย อันนี้คืออะไรอะ รู้สึกว่าจะเป็นแบบเหมือน top นะทุกคนนะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบพวกประมาณว่าแบบจั่งใดวะ ผู้เล่นน่ะ ประมาณนี้ครับทุกคน ที่แบบประมาณว่าเขาเข้ารอบประมาณนี้ครับทุกคน เหมือนอยู่ใน top ที่เท่าใดเท่าใดเท่าใดนะ โอเค เดี๋ยวเสียเวลามาพอแล้ว สิเข้าไปเล่นในเลเวล 1 กันดีกว่า 001 จัดไป อุ้ยตายแล้วทุกคน นี่ ผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลย เอาจริง ชอบอีหลีครับทุกคน ผมฝันว่าอยากสิมีแบบบ้านโล่งๆ สนามหญ้าโล่งๆ เฮ็ดยูทูบแล้วได้เงิน แล้วก็เลี้ยงไก่ไข่นะทุกคนนะ ก็แบบว่าประมาณว่าความฝันผมอยากเป็นแบบนี้เลย ทั้งแบบความฝันแบบนอน แล้วก็ความฝันในชีวิตจริง แบบว่าอยากมีความฝันแบบนี้ ประมาณนี้ครับทุกคน ฝันคนละฝัน ฝันนอนกับฝันแบบเป้าหมายนะ <laughs> นี่เลยผมชอบมากๆ บรรยากาศแบบนี้ มันให้อารมณ์แบบมีความสุข แล้วก็รู้สึกดี ชิล สบายใจ แล้วก็อีกด้านหนึ่งอาจสิเหงาๆ วังเวง รู้สึกพิลึกพิลึกนะทุกคนนะ แล้วก็ภายในของห้อง 001 ก็น่าจะมีเลเวลที่ทับซ้อนกันเข้าไปลึกๆ นะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในบ้านกันดีกว่า อ้าว พอเข้าไปข้างในบ้านครับทุกคน มันส่งเฮาออกมา เข้ามาล็อบบี้อะทุกคน โอ้ อย่างนี้เองเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปเลเวล 2 กันเลย อุ้ย เลเวล 2 ครับผม โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ถึงจะดีแต่ก็หลอนนะ พี่ มีใครอยู่ไหม มีดอกไม้ด้วย หวังว่าไม่มีจัมป์สแกร์นะ เหมือนสิว่าโผล่มาจากดอกไม้ผมตื่นเลยทีนี้ อันนี้ครับ รู้สึกว่าจะเป็นห้องบรรยากาศแปลกๆ ในพื้นที่ที่แบบบ่แน่นอนนะทุกคนนะ แล้วก็มีความเป็นน้ำพร้อม อุ้ย สุดยอด ทุกคน ไผที่ฝันแบบนี้นะ บอกเลยว่าเป็นฝันที่ดีมากๆ นะทุกคนนะ แต่อาจสิหลอนๆ นิดนึง ส่วนผมบ่อยู่แหละ ไปแล้วเลยกัน จื๊บ ออกไปข้างนอก อย่างที่บอกครับผม สำหรับเลเวลใดที่มืดๆ นี่เลย ไฟฉาย ไฟใจ เตรียมพร้อม ลุยไปเลเวล 3 เลเวล 3 โอ้โห เลเวล 3 มันเพลย์รูมหรือเปล่าเนี่ย แบ็ครูม อันนี้ก็จะอยู่ในโหมดของแบ็ครูมพร้อมนะทุกคนนะ แบ็ครูม ลิมินอลสเปซ เอ้ย มีจดหมายด้วยแฮะ จดหมายอะไรอะ เฮ้ย โอ้ my god พอเฮาเข้ามาจดหมายครับ รู้สึกว่าจะเป็นห้องสอบสวนหรือเปล่า เฮ้ย เอาจริง อันนี้ตู้คอนเทนเนอร์ อุ้ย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  น่ากลัวนะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นด้านนอกครับผม เจ็ด แล้วจะเข้าไปยังไงอะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ขนลุกนะ ตอนนี้ขนลุกนิดหน่อย รู้สึกว่าน่าจะเป็นห้องสอบสวนอะไรหรือเปล่าทุกคน มันมีจดหมายบอกอะ แล้วก็มีหม่องอันนี้ขึ้นครับ เราจะพาทุกคนขึ้นไปกันเทิงกันเลย ทิบทิบทิบ ข้างบนมีอะไรอะ อยากจะรู้เหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบประมาณว่าเลเวลซ้อนเลเวลอะ อุ้ย นี่เด้ ทางออก ออกมาห้องเดิม <laughs> เฮ้ย ทุกคน 008 ผมคิดว่าน่าจะเป็นเลเวลนี้ปะ นาฬิกาที่มันลอยอยู่ก้อนเมฆนะทุกคน เฮ้ย เอาจริง ลุย โอ้ย ทุกคน บรรยากาศตรงนี้ครับ มันสิให้อารมณ์เหมือนแบบเทคโนโลยียุค 90 น่ะ ประมาณว่าแบบ เพลงจั่งใดวะ ตึง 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 ประมาณนี้แหม เออ แต่สิติดเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันอะ มันจะเหมือนแบบเทคโนโลยีในยุค 90 นะทุกคน เป็นโลกอนาคตในอุดมคติของคนยุค 90 แล้วก็บรรยากาศสิเหมือนแบบ Dream Core Backroom Liminal Space อยู่นำกันนะทุกคนนะ ก็มีความเป็น Dream Core คือสนามหญ้าครับ รู้สึกดีมากๆเลยนะทุกคนนะ นี่ อันนี้เราก็สามารถถ่ายรูปได้มุมนี้นะทุกคนนะ และผมคิดว่าเลเวลใน Backroom Liminal Space Dream Core นะครับเนาะ สามารถเฮ็ดเป็นคาเฟ่ได้ในชีวิตจริง สำหรับใครที่แบบมักแนวนี้อยู่แล้วเนาะ ผมคิดว่าส่วนน้อยนะที่คนสิมักอะ ส่วนน้อยที่คนสิรู้จักพวกภาพพวกนี้ เดี๋ยวไปเลเวล 7 กันเลย เลเวล 7 ครับผม รู้สึกว่าจะเป็นพูลรูมครับทุกคน อันนี้อยู่ส่วนหนึ่งของ Backroom ขนานแท้ 100% เลยนะทุกคนนะ Backroom นี่มันสิมีพวก Entity ในแต่ละเลเวลก็สิมี Entity ขึ้นอยู่กับว่าเลเวลเนี่ย อันตรายน้อย อันตรายหลาย เออ แล้วก็มี โอ้โห มีโค้กด้วย พอดีฉันหิว ฉันกินเลยได้ไหมเนี่ย ถือ โอ้โห กินไม่ได้ ใจร้ายใจดำเกิน เอาละ เดี๋ยวจะขึ้นไปกระเทิงครับ โอ้ย เชี่ย ขึ้นไปกระเทิงมาเลยมันตก อันนี้เรากะดีๆนะครับทุกคน จืบ นี่เลยข้างบน โอ้โหย เจออะไรเนี่ย เฮ้ย เก้าอี้หรือเปล่าอ่ะ มีใครไหมเนี่ย โอ้ย รู้สึกว่าน่าจะมีคนมากินบักพร้าวอยู่นี่นะทุกคนนะ เห็นบ่ เฮ้ย อยู่ไปก็หลอน งั้นไปเลยละกัน เลเวล 10 ครับผม รู้สึกว่าเลเวล 10 นี่สิเป็น Backroom นะทุกคนนะ เออ อันนี้ก็เหมือนเห็นแบบในพวกแบบแพลตฟอร์ม TikTok อยู่คือกัน เป็นพวกแบบประมาณว่าสระว่ายน้ำ แล้วก็ท้องฟ้าโล่งๆ สีสันฉูดฉาดนิดนึง ว่าแต่เฮาสิไปทางไหนเดี๋ยวบัดทีนี้ เฮาออกมาฝั่งนี้แล้วอะ อันนี้ก็เป็นการสำรวจนะทุกคนนะ เออ ออกไปดีกว่า รู้สึกหวิวๆ ยังไงเพิ่มชอบกล เลเวล 10 ครับผม เรามาต่อจากเลเวล 11 ไปเลยครับ เลเวล 11 ทางพุ้น นี่ 11 11 ครับ รู้สึกว่า โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย มีจัมป์สแกร์ป่ะนี่ เฮ้ย ภาพนี้ เฮ้ย พ้อทีวี เออ มันทีวี คอมพิวเตอร์ยุค 90 จะบ้าและ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน ข้างบนเพดานนะฮะ รู้สึกว่าจะมีคอมครับผม เฮ้ย คอมแบบโคตรล้าหลังอะ เป็นยุค 90 เป็นคอมพิวเตอร์แบบตู้สีขาวอะทุกคน เอาจริงๆ มองไปกะเพ้อกะเพ้อหลอนอยู่นะ เนี่ย เนี่ย บอกเลย เลเวล 12 นี่คือ Backroom ขนานแท้ ขนานแท้แบบ 100 ของ 100 ของ 100% ดูภาพฝาผนังลายโมโนนี้สิ มันช่างแบบเย้ายวนยิ่งนัก สำหรับใครที่แบบสายคอนเทนต์ Backroom นะ อย่างผมเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะฮะ ห้องนี้สุดยอด ห้องต้องบอกว่าแบบโคตรเขาวงกตอะ โคตรๆ เลย แล้วก็หาทางออกโคตรยาก เอาจริงๆ แล้วก็อันตรายมากๆ เลย คันมันมี เอ้ย ใครอะ ตกใจนึกว่าใคร เหี้ย แล้วก็ฝั่งนี้มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ย นี่ทางออก แต่ก่อนจะไปทางออกครับผม ผมขอไปเบิ่งฝั่งนี้ก่อน เออ มี เขาเอิ้นว่าหยังวะ มีห้องแปลกๆ อยู่ข้างเทิงครับ ไปบ่ได้อะ อันนี้ห้องอะไรอะ อู้ รู้สึกว่าจะเป็นห้องแบบพวกเก็บ SCP หรือเปล่าอะ มีน้ำเป๊ปซี่พร้อม โอ้ย หิวแล้วอะ อยากกินมาก เอ้ย บิ๊ก โอ้โห มีขวดบิ๊กพร้อมอะ น้ำโค้กบิ๊ก เจ๊ด อย่างใหญ่ แต่เข้าไปกินไม่ได้ เสียดายอยู่ เอาละ งั้นออกจากเลเวลนี้เลย เลเวล 13 ครับ รู้สึกว่าจะเป็นห้องเพลย์รูมเหมือนเดิมครับผม ซึ่งมันจัดอยู่ในห้องแบบ Backroom อะ แล้วก็มี โอ้โห ใครมากินแล้วมาเก็บล่ะเนี่ย ดู เลอะมาก มีทั้งขนมนมเนย อันนี้เดี๋ยวมีคนมาตั้งปิกนิกไว้นะทุกคนนะ แล้วก็มีแม่น้ำปลอมพร้อมนะทุกคน โอ้ สุดยอด แล้วก็ฟัง อุ้ย ทุกคน เอาจริงๆ หลอนอยู่นะ ขนลุกเลยอะ เชี่ย เหมือนในฝันเลยครับทุกคน เอาจริง โอเค งั้นออกเลยแล้วกัน ถ้าจะฝันแบบนี้นะ ฉันขอฝันเห็นเลขดีกว่า ถ้าถืกเลขรางวัลที่ 1 คือมันดี <laughs> 13 ไป 14 นะทุกคน สิไป 14 เบิ่ง มาเบิ่งกันเลยว่าเลเวล 14 นี่สิเป็นหยัง เฮ้ โอ้โห มันหลอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จะบ้าตายแล้ว ทางไหนทางถูกเลยอะ ขวาร้ายซ้ายดี ซ้ายดีแล้วกัน เอ้ย เอ้ย เชี่ย เชี่ย อะไรอะ อะไร อุ้ย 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 ไหล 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 ตกใจ ใจหายใจคว่ำ อ้าว มันก็เหมือนกันนี่ งั้นไปทางนี้แล้วกันทุกคน อ๋อ มันกะทางนำกัน ตกใจหมดเลย เฮ้ย ทุกคน มีกล่องพร้อม มีจดหมายหยังแปลกๆ บ่ บ่มีครับ จะบ้าแล้วทุกคน เล่นไปก็หลอนไป เอาจริงๆ ครับ สำหรับใครที่แบบมักคอนเทนต์พวกนี้เนาะ แมปนี้ผมแนะนำเลยทุกคน ภาพสวยแล้วก็แบบบ่แลก ลื่นดีนะทุกคนนะ เล่นลื่น เอ้ย เลเวล 15 ครับผม โอ้โห เฮ็ดเหมือนในพวกแพลตฟอร์ม TikTok เป๊ะๆ เลยอะ แบบเลียนแบบโคตรสมจริงอะทุกคนนะ เชี่ย เอาจริง เอาละทุกคน เลเวล 15 นี่รู้สึกว่าจะเป็น Backroom เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมมานี่คือเป็นร้านสะดวกซื้อยามมื้อคืนที่บ่มีคน หรือประมาณว่าแบบตั้งร้านใหม่ๆ อะ แบบว่าพวกบ่ทันเอาของมาลงอะ บรรยากาศมันสิเหมือนประมาณนี้เลยทุกคน เห็นบ่ มันสิรู้สึกแบบดีแล้วก็วิวๆ ไปในเวลาเดียวกัน มีปิ้งไก่ตอนหนึ่งพร้อม ตอนหนึ่งมานะ มีปิ้งไก่โตหนึ่งพร้อม เนื้อไก่อะทุกคน สุดยอดเลย ฝั่งโซนนี้ครับ มืดมากๆ เลยทุกคน แฮ่งเข้าไปแฮ่งวิวๆ อะ บ่รู้เลยว่าข้างในมันสิมีโตประหลาดๆ หยังอยู่นะ เชี่ย อย่างหลอนเลยอะ เอาจริงๆ เหมือนในฝันผมเลย เวลาผมฝันเนี่ย ประมาณนี้เลยครับทุกคน มันสิรู้สึกตื่นเต้นและรู้สึกดีนะ โอเค เดี๋ยวไปเลเวลอื่นกันดีกว่า ว่าหั้นนี่เลเวล 15 เนาะ อันนี้ 16 ไปลุยเลย โอ้โห เลเวลนี้ครับ รู้สึกว่าสิบ่สมเหตุสมผลปานใดนะทุกคนนะ เพราะว่ามีเสาหินเรียงกันไปเรียงกันมา สลับไปสลับมา วุ่นวายมากเลย แล้วก็มีจอทีวีแปลกๆ อยู่หม่องนี้ครับ จะบ้าละ มันจะมีสฟังกี้ไหมเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ สฟังกี้อะไรนี่แหละ มันจะเป็นแบบเกมประมาณนี้ครับ มันสิร้องเพลง จีโด ชาริเมสอิสาอีโด ประมาณนี้ เดี๋ยวกูบ่รู้กัน <laughs> เดาๆ ไป เอาจะขึ้นไปยังไงอะ ขึ้นทางนี้แม่นบ่ โอ้ย ออปปี้ ให้เราออปปี้ด้วยแฮะ โอเค ออปปี้ก็ออปปี้ เราสายออปปี้ออปใจอยู่แล้ว จึ๊บ ขึ้นไปแบบนี้นะฮะทุกคน แล้วก็ฝั่งนี้ นี่ไง ทางออกอยู่บนนี้นะฮะทุกคนนะ จะตก โอ้โห เกือบตก เกือบตก ว่าหันเกือบตก โอเค ฟ้าวออกจากเลเวลนี้กันดีกว่า อันนี้ 16 แล้ว 17 อยู่ไสวะ 17 อยู่นี่ ทุกคน เหลืออีกสามห้องเท่านั้น ชวาบ โอ้โห เลเวลนี้ช่างแคบเหลือเกิน ทำไมมันแคบขนาดนี้ ดูคอมเมนต์ซิ มีใครเล่นบ้าง เขาบอกว่า I don't let me ไม่เห็นฉันเหรอ ไม่ใช่ฉันหรือเปล่า อันนี้เขาว่า I'm trying to rejoice touch a door to get into a room กดไปที่ประตู มันจะเปิดออกประมาณนี้ ก็กดเข้าไปในประตูนะฮะ เขาก็สิแบบสนทนากันนะ แต่ว่าเลเวลเนี่ย สีเหลือง สีเหลืองชวนลายตามาก แล้วก็ลงไปข้างล่าง คือมันตัดกันกับข้างเทิงมากเลยอะ ข้างเทิงสีเหลือง ข้างล่างสีขาว แล้วหม่องนี้มันคือมืดตาย แม่มันเป็นเหนียว เชี่ย กูสิเข้าไปทางไหนวะ โอ้โห แบ็ครูมสุดๆ โอเค เห็นแสงสว่างแล้ว เอา ทางเดิม เพิ่มเติมคือเราจะหาทางออกยังไงล่ะเนี่ย มันมืดมาก อันนี้ก็ทางเดิมแฮะทุกคน ชิบหายแล้วทุกคน หาทางออกไม่เจอ โอเค เฮาสิไปฝั่งนี้แล้วกัน เฮ้ย ไปบ่ได้วะ งั้นฝั่งนี้แล้วกันนะ เฮ้ย ยิงดิสิ แสงสว่าง ยูฮู ไผที่มาเล่นแมปนี้นะ ผมบ่แนะนำเลเวล 17 นะทุกคนนะ มันมืด <laughs> เอาละ 18 ต่อเลย เลเวล 18 นี่บ่ได้หยังมากมายครับ อยู่ในชีวิตประจำวันเฮาเลยก็คือ เวลาเฮาเลิกงานเนาะ เฮาย่างยามมื้อคืนมาแบบตามทางเนี่ย ก็เจอบรรยากาศแบบนี้ได้นะทุกคนนะ ส่วนหลายจะอยู่ในพวกสวนสาธารณะ นี่เลย ประมาณนี้เลย เอาละครับทุกคน เลเวล 19 ครับ รู้สึกว่าจะเป็น เฮ้ย โกดังเก็บของ โอ้ my god พอดีผมฟังเรื่องเล่าผีในช่องต่างๆนานานะครับทุกคน เห็นเขาว่ามันสิมีคนที่แบบว่าประมาณว่าแบบคนเขาแบบ จั่งใดวะ โดนเครนทับตายอะ อยู่ในโกดังอะทุกคน แล้วเขาแบบเอาวิดีโอมาส่งให้ทางทีมงานของช่องเขาน่ะเบิ่งอะ โคตรหลอนและบรรยากาศประมาณนี้เลย ผมแนะนำช่อง 1LC นะครับทุกคน เข้าไปเบิ่งคลิปคลิปหนึ่งที่แบบว่าประมาณว่าแบบคนเขาตายในโกดังอะ โดนเครนทับอะ เอ้ย เชี่ย ยังหลอนเลยอะ แต่นี่คือประมาณนี้แหละ ถ้าเดินไปเนี่ย โผล่มานี่ตกใจแล้วเนี่ยพี่ อย่านะเว้ย ไม่มีใช่ไหม โอเค เลิศ
เลิศ
จะรออะไรละ ไปเหี้ย เชี่ย ไป เออ เฮ้ย กว่าจะรอดพ้นมาได้ เอาละ เลเวลสุดท้าย ว่าสิว่าเลเวลสุดท้ายนี่จัมป์สแกร์นะ เอาละ ลุย โอ้โห นี่มันลานจอดรถนี่ เห็นประตูอยู่ใกล้ๆนี่ไม่ได้อะไรนะ เดินไปนี่โดนจัมป์สแกร์แล้วเนี่ย ใช่ไหม ไม่รู้แหละ ไปเลยแล้วกัน จะบ้า ทุกคน โคตรวังเวงอะหม่องเนี่ย ทุกคน เอาจริงๆ สำหรับใครที่แบบเลิกงานหรือออกจากห้างยามมื้อคืนนะทุกคน ตอนกำลังปิดนี่ เจอสถานการณ์แบบนี้บอกเลยว่า คุณได้เข้าสู่ Liminal Space เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รถผมใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ เปิดไฟฉายสิ เผื่อจะมีอะไร โอ้โห ไฟฉายมีก็ไม่ได้ใช้งานอะไรเลย เปิดก็ไม่ได้ งั้นไปเลยแล้วกัน ชวาบ กระโดดเข้าเลย ชึบ จบสักทีหนึ่งครับทุกคน และนี่ก็คือรอการอัปเดตต่อไปนะทุกคน คันเกิดแมปนี้มีการอัปเดตต่อไป เดี๋ยวสิมาลองเล่นให้ทุกคนได้เบิ่ง ผมคิดว่าบ่ได้มีเพียงแค่ห้องส่ำนี้แท้แน่นอน จั่งใดในอนาคตต้องมีห้องหลายกว่านี้ แล้วก็มีความแบบว่าประมาณว่า Liminal Space Backroom Dream Core แล้วก็ Backroom หลายๆขึ้นกว่านี้อีกครับทุกคน โอ้ สุดยอดเลยครับ สำหรับใครที่แบบมักพวกบรรยากาศแบบนี้เนาะ หรือมักแนวนี้อะ ก็สามารถลองมาเล่นแมปนี้ได้เบิ่ง เป็นการสำรวจนี่แหละ ผมคิดว่าแมปเนี่ยจะเป็นแมปใหม่หรือเปล่า เพราะว่าคนบ่ค่อยได้เข้ามาเล่นหลายนะทุกคนนะ เล่นน้อยๆอะ เห็นบ่ เออ แล้วก็ห้องแรกเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนชุด ผมคิดว่าเฮาน่าจะเปลี่ยนชุดได้นะทุกคน หรือเป็นแค่หม่องล็อบบี้โชว์หรือเปล่า เดี๋ยวไปลองเบิ่งก่อน ก่อนที่สิจากกันไปในคลิปนี้ เอซื้อได้ไหมเนี่ย น่าจะเป็นตั้งโชว์หรือเปล่าทุกคนมันน่าจะซื้อได้อะเออ อันนี้น่าจะเป็นแบบห้องแต่งตัวห้องโชว์หรือเปล่าประมาณนี้ครับ แต่ว่าบ่มีพนักงานอยู่หม่องเคาน์เตอร์เลย เออ ก็เป็นบรรยากาศที่แบบน่ากลัวไปอีกแบบครับทุกคน โอเคครับสำหรับการสำรวจ Liminal Space Backroom Dream Core ในครั้งนี้ก็ต้องขอตัวจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคน เพราะว่ามันก็สิมีประมาณเท่านี้แหละ 20 ห้องนะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นการสำรวจเรื่อยๆน่ากลัวน่ากลัว แล้วก็หลายคลิปผมก็เคยสำรวจไปนี่มาแล้วแหละ เออ แต่ว่าคลิปเนี่ยก็ว่างๆเพื่อนๆก็ลองสำรวจเบิ่งเป็นจั่งใดอีหล่าม่วนบ่
โอ้ย สนุกมากเลยค่ะ น่ากลัวมากแต่ละด่านนี่คือสุดๆค่ะ ไปสำรวจก่อน
เออ โชคดีเด้อเว้ยโอเคครับสำหรับใครมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย